สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปลดล็อกคุกกี้รันนะครับอย่างแรก เรา root เครื่องก่อนพอ root เสร็จปุ๊บเราจะได้โปรแกรมนี้มาเลยครับ Super User นะครับ นะครับ แล้วเราก็ root แล้วเราก็โหลด root exp ruler มาเลยครับ นี่นะครับตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ กดเข้าไปใน Data ครับ แล้วก็เลื่อนหา Data อีกอันหนึ่งครับ แล้วก็เลื่อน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 ไปเรื่อยๆ เลื่อนไป นะครับ มันต้อง ค่อยๆหาไปนี่ครับเจอแล้วเจอแล้วครับ นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยครับนะครับ นี่ครับตัวนี้เลย นะครับ เนี่ยครับตัวนี้ เวลาเลื่อนหาเราก็หาตัวนี้ครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ ไฟล์ครับ แล้วก็นี่ครับ dn cookie run นี่ครับ โอเคครับ แล้วก็ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับลาย นี่ครับตัวนี้นะครับเนี่ย นะครับคลิกเข้าไปเลยครับ นะครับแล้วเราก็สร้างชื่อไปครับ ประเด็นขออนุญาตลบตัวนี้ก่อนนะครับ delete yes โอเคครับ กด อย่างนี้นะครับ แล้วก็กด new file ครับ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าอย่างนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ UNLOCKCONDITIONLIST.dxj ครับ กดโอเคครับ แล้วก็กดค้างไว้ครับ แล้วก็ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็เอาติ๊ก3อันข้างหลังตรงนี้นะครับเนี่ยที่มันติ๊กไว้อย่างเงี้ย เอาออกครับ แล้วก็กดโอเคครับ โอเค แล้วก็สร้างอันหนึ่งครับ อย่างนี้ครับ new file ครับ แล้วก็เขียนเหมือนเดิมครับ แล้วก็แค่เปลี่ยนข้างหลังเป็น นี่ครับ เปลี่ยนข้างหลังเป็น JB ครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ กดโอเคไปเลยครับ แล้วก็ กดค้างเหมือนเดิมครับ แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมครับแล้วก็เอาข้างหลังออกครับ กดโอเค โอเคครับเรียบร้อยแล้ว นะครับ เรามาลองทดลองกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่า โอเคครับเข้าไปแล้ว รอแป๊บนึงนะครับ รอสักครู่ ลาลาลีลา รอสักแป๊บนึงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราลองไปเข้าดูคุกกี้รันกันครับ นี่ครับ เป็นไงครับนี่ครับ ปลดล็อกหมดทุกอันเห็นไหมครับนี่ครับนี่ครับ เป็นยังไงครับ นี่แหละครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ